สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มากับช่องปอยบอย Channel นะ วันนี้เขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันทำจักรยานไหม้จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลย โอ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ยกี่โมงแล้วเนี่ย ฮะ สายแล้วเนี่ย พ่อนี่ก็ไม่ยอมปลุก อาบน้ำก่อนดีกว่า เรียบร้อย ไปเปลี่ยนชุดดีกว่า นี่ไงชุดนักเรียน เฮ้ยพ่อนี่ตลอดเลย พ่อคะ พ่อทำอะไรกินเนี่ย หนูไปเรียนก่อนนะ ดีๆเดี๋ยวลูก กินข้าวก่อนสิ ไม่อะหนูไม่หิวอ่ะหนูรีบ เออเออเออเฮ้ย หุยสายแล้วนะเนี่ย โอ้ย โอ้ย เอาจักรยานไปแล้วกัน ทำไมมันขับไม่ไปอ่ะ โอ้ย โซ่มาแตกอะไรตอนนี้เนี่ย เฮ้ย ไปเอาไม้ก่อน นี่แน่ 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 นี่แน่เฮ้ยจักรยานบ้า จักรยานบ้า แกมาเสียอะไรตอนนี้เอ้ย อืม สมน้ำหน้าชิ โอ้ my god จักรยานฉัน ไม่ เอ๊ะ ควรอะไรอ่ะ เป็นอะไรเนี่ยข้างนอกเนี่ย โอ้ ตลอดเลย ลูกเป็นอะไร พ่อพ่อพ่อช่วยหนูด้วยจะจักรยานไหม ฮะ จักรยานไหมเหรอเฮ้ยแล้วใครทำไหมเนี่ย อย่าบอกนะว่าเอาไม้ไปตี ใช่ พอดีว่ารถมันเสียค่ะ เฮ้ยแล้วจะทำไงดีเนี่ย เฮ้ย หนีก่อน ไม่นะพ่อทำไมมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เฮ้ย ไปตามใครช่วยดีเนี่ย เฮ้ย ลูกจะเอาไม้ไปตีทำไม หนูอ่ะไม่รู้ไงอุ้ยไปโรงเรียนใส่เลยอ่ะ วันนี้หนูหยุดก็ได้พ่อ แต่เราเข้าบ้านไม่ได้นะลูกควรเต็มไปหมดเลย ทำไงดีเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย